Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you อ่ะเป่าเค้กกันลูกนะ
เป่าลูกเป่า
อ่ะเป่า
เป่าฟูฟูหนึ่งสองสาม
อ่ะเป่าพร้อมกันเลยซ้ำ ว้าว โอ
ขน้มเค้กหนูค่ะ ขนมเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ Happy birthday to you นะลูกนะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ลูกรักของแม่ เค้กของหนูเองค่ะมอบมอบมอบ
วางไว้เลย
เลยโอ้โห ลูกจ๋าลูก ลูกจ๋า
เค้กวันเกิดหนู เละเทะหมดเลย โอ้ เรียบร้อยเลย วันเกิดหนู เค้ก
โอ้โห ให้แม่กินได้ไหมเนี่ย <laughs> Happy birthday เค้กวันเกิดหนูอะค่ะเนี่ย โอ้ ให้แม่กินได้ไหมเนี่ย หืม โอ้เปิดไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เปิดไปหมดแล้ว Happy birthday to you ลงมาแป๊บเดียวมับเลย มือนี่ไวจริงๆเลยค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ นี่นะคะ เค้กวันเกิดคุณแม่ค่ะ โอ้ให้แม่กิน ขอบคุณค่ะลูก อร่อยมากเลยค่ะ ให้แม่กิน <laughs> เอาแม่กิน ฝีมือลูกอร่อยมากเลยค่ะ เผลอไปได้เลยนะคะ วางปุ๊บขมับเลยค่ะ มือเร็วมากเลยนะคะ เค้กกลายเป็นแบบนี้แล้ว <laughs> ป้อนแม่ อร่อยมากเลยค่ะลูก แม่กินอีก โอ้โห ใจดีมากเลยลูก ใจดีจังเลย <laughs> หนูสนุกนะ โอ้ทำเค้กให้แม่กินเหรอ ให้แม่กิน แม่กินเหรอลูก อร่อยค่ะลูก เอาอีกเหรอ อร่อยค่ะ นี่ป๊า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 ยัด
อ่าฮะ
นี่เลยลูกให้กินไปเลยลูก
อืม <laughs>
อร่อยมากเลยฝีมือลูกเห็นไหม
อืมฝีมือลูก
เค้กฝีมือลูกนี่ให้ป๊าป๊าลูกให้ป๊าป๊านั่นแหละแม่เสียสละให้ป๊าป๊าลูก เนี่ยให้ป๊าป๊าไปเลยลูกแม่เสียสละ นั่นแหละให้ป๊าป๊าเลยลูกให้เลยก้อนใหญ่ๆเลยลูก
ไหนชิมหน่อยชิม
ให้ป๊าป๊าเลยก้อนใหญ่ๆนั่นแหละลูกให้ไปเลยนั่นแหละอืร่อย
อ ม
นี่เค้กฝีมือลูกอร่อยไหม
อืม พ่ออิ่มแล้วลูก
คุณทำเค้กให้แม่กินเหรอลูกเหรอโอ้โหให้แม่กินขนาดนี้ ให้แม่กิน โอ้ให้แม่กินนะแม่กินขอบคุณค่ะ ให้แม่กินเค้กให้แม่กินเค้กใจดีจังเลย ใจดีมากเลยลูก